สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
กลายเป็นที่จับตามองอีกครั้งสำหรับอดีตนักแสดงสาวจอยพัชรีพี่สาวของกระปุกพัชรา แฟนของหนุ่มกระทิงขุนณรงค์หลังมีข้อมูลออกมาแฉจอยและสามี อาจกลายเป็นแกนนำระดับหัวของกระบวนการ Forex-3D และเป็นที่แน่ชัดแล้วว่านิกได้หนีหมายจับในคดีดังกล่าว โดยปัจจุบันจอยและนิกได้ย้ายไปใช้ชีวิตอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ตอนนี้ทั้งคู่กำลังมีลูกคนที่2ด้วยกัน ซึ่งที่ผ่านมาจอยได้มีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียล อัปเดตชีวิตสวยหรูสุขสบายอยู่ที่ต่างประเทศ จนมีผู้ติดตามและมีแฟนคลับ เพราะความน่ารักของลูกของเธอเป็นจำนวนมาก จึงทำเอาหลายคนช็อกไปตามๆกัน ที่เธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับข่าวนี้ ล่าสุดในโลกโซเชียลมีการขุดประเด็นที่จอยพัชรีเคยให้คำตอบไว้เมื่อครั้งมีคนถามผ่าน IG Story ถึงสาเหตุการย้ายครอบครัวไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งเธอก็ชี้แจงร่ายยาวว่าเป็นเพราะเรื่องอนาคตของลูกเป็นหลัก อยากให้ลูกมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยจอยเผยว่าที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยเพราะคิดถึงอนาคตของน้องเป็นหลัก อยากเลือกอะไรที่ดีที่สุดให้น้อง อยากให้น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี เหมือนน้องอยู่ที่นี่ดันเกิดมาในยุคฝุ่น โรคระบาด และคนยิงกัน ข่าวข่มขืนเยอะพอๆกับฝุ่น PM 2.5 เลยเป็นห่วงน้อง นั่งเปรียบเทียบระหว่างที่นี่กับที่นู่น หลายรอบเหมือนกัน ถ้าคิดถึงลูกเป็นหลักคงต้องไปแล้วแหละ และรัฐบาลที่นั่นเขารักคนในประเทศเขา แม้จะเสียค่าภาษีเยอะก็จริงแต่เขาก็ดูแลให้สมกับที่จ่าย ที่สำคัญคือเรื่องการศึกษาด้วย อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆ ยิ่งดียิ่งแพงอินเตอร์ก็ไม่ต้องพูดถึง ปีหนึ่งค่าเทอมครึ่งล้านหรือเป็นล้าน เราอยากให้น้องพูดภาษาอังกฤษได้เป็นชีวิตประจำวัน